สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มกล้วยนะคะ ไม่ต้องใช้กะทิค่ะ ใช้เฉพาะน้ำตาล อันนี้ข้าวเหนียวแช่น้ำมาแล้วนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อย มีถั่วลิสงด้วย เราไม่ใส่ถั่วลำใส่ถั่วลิสง มีน้ำตาลก็ข้าวเหนียวแค่นั้นนะคะ กล้วยแค่นั้น เราไม่ได้ใส่ กะทิ คลุกให้เข้ากันเลย น้ำตาล1ถ้วยตวงประมาณนี้ ชอบหวานก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ ถ้าไม่ชอบหวานก็เอาพอดี ทำเยอะมากเลยข้าวเหนียวเกือบ1 กิโลนะคะ มาตัดกล้วย เราจะเอากล้วยใส่ในนี่ไปด้วยนะคะคลุกเข้าในท้องนี่เลย ระวังมือนะคะตอนตัดแต่มีดไม่คมนะคะ กล้วยมันไม่ต้องการมีดคมเท่าไหร่ จะใช้เขียงตัดก็ได้ แต่อันนี้ไม่ต้องใช้เขียง ทำไมต้องใส่กล้วยในนี่เหรอคะเรา แล้วมันหวานมากใส่กล้วยเยอะมันจะหวานมาก ก็เลยใส่ไปในข้าวด้วย คลุกเลย วี่ให้มันเข้าใน ผสมในข้าว จะเอาละเอียดก็ได้ไม่ละเอียดก็ได้ ใส่กล้วยเยอะก็หวาน เวลาเราต้มออกมาแล้วมันจะเป็นสีชมพูใส่กล้วยเยอะ รอสักแป๊บนะคะ รอให้น้ำตาลมันละลายเข้ากันดี ข้าวเหนียวกับกล้วยที่เราบดด้วยกัน ผสมกันเข้ากันดีแล้ว เราจะมาห่อแล้วนะคะ จะประมาณนี้ ใบตอง เราล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ อันนี้ใบตอง ห่อสองชั้น จะเช็ดอีกทีก็ได้ เพื่อความสะอาด ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ จะทำห่อใหญ่หรือห่อเล็กก็ได้นะคะ เราไม่ทำขาย ทำกินเอง ใส่กล้วยไปหนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งกล้วยที่ตัดมาเรียบร้อยแล้ว ลูกมันทำเป็นสามชิ้นนะคะ มันจะใหญ่ไหม ทำสองชิ้น เพราะว่าในนี่เราก็ใส่กล้วยแล้ว ใส่ข้าวเหนียวไปอีก ทำห่อใหญ่หน่อยนะคะ กินห่อจนแน่นเลย ประมาณนี้นะคะ ที่เราจะห่อ ม้วนใบตองเข้าไปเลย ใบตองจะกรอบๆหน่อยนะคะ วันนี้ไม่มีแดด ฝนตกซะด้วย ม้วนเข้าไปเลย จะหักเป็นมุมก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ข้างนี้ที่เราพับเข้าไปเมื่อกี้ เก็บไว้ก่อน เราจะมัดสองอันประกบกันนะคะ ใบตองสองใบนะคะ ซ้อนกัน เราจะไม่เอาล้านนี้นะ ล้านมัน จะเอาล้านขาวนี่เลย ส่วนมากคนก็เอาล้านมัน ใส่ถั่วลิสงนะคะ ไม่ได้ใส่ถั่วลำนะ แล้วแต่คนชอบ ถั่วลิสงมันก็หวานมัน ถั่วลำก็ได้ ใส่กล้วยหนึ่งชิ้น จะเอาตรงๆแบบนี้ก็ได้นะคะใบตองเพราะว่าใบตองเราอาจจะเล็กหน่อย เราทำห่อใหญ่ นี่เราจะประกบอย่างนี้ค่ะ ไม้ตวกก็ไม่มี ใช้เชือกแล้วกันนะคะ อยู่ในเมืองหาไม้ตวกยากมากเลย ไม่เหมือนอยู่บ้านนอกหาไม้ตวกไม้ไผ่ง่าย ใช้เชือกมัดแล้วกัน ผูกนี้รัดให้แน่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะรัดให้แน่นเลย เราตั้งข้างนี้นะ อันนี้ไม่แน่นดีแล้วก็ไม่รัดอีก น้ำตาลมันจะไหลออกมาหน่อยๆประมาณนี้ ห่อไปเรื่อยๆให้เข้าจนหมดนะคะ เอาผ้าสะอาดเช็ด เช็ดอีกรอบเช็ดไปแล้วรอบนึง ม้วนๆไปเลยค่ะ ให้ตัวมันกรอบน้อยๆ ห่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทำกินเอง ถ้าจะทำขายก็ทำสวยแล้วกัน อันนี้มันใส่เยอะเนี่ยนะคะ ใบตวงไม่ค่อยมีเยอะ ใบตวงก็หายากเลย ตลาดก็ไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่ วันนี้ไม่มีแดดฝนตกซะด้วยนะคะ เข้าพรรษา มีฝนด้วย มีไม้ตอกสองเส้น เอามาจากไหน <laughs> เก็บมาจากที่เขามัดชะอม <laughs> หายากมาก ไปเจอกันตอนต้มนะคะ เราจะมาต้มแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ย น้ำเดือดปุดๆเลย เราตั้งน้ำรอนะคะ ใส่เลย ห่อใหญ่ไปเริ่ม น้ำมันน้อยไปแล้ว น้ำมันน้อยเลยมันเป็นยังไง มันยังไม่สุก เราจะต้ม1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ ใส่กะทิอันนี้ต้มนานหน่อย ต้มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนสุกนะคะ ข้าวต้มที่เราต้มมา1 ชั่วโมงนะคะ เราจะมาดูกัน สุกยัง โอ้น้ำจะแห้งแล้วน่าจะสุกแล้วแหละ พอแล้วนะคะ เราจะคีบออกแล้วนะ เอา ไว้บนตะแกรง มันจะมีน้ำหน่อยๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปตามไปในห้องไปกินกันเลย อร่อยแค่ไหน ข้าวต้มที่เราทำเมื่อกี้ค่ะ ลองมาแกะดูกันนะคะว่าในเป็นยังไง น่ากินแค่ไหน ใหญ่ไปเริ่มเลย <laughs> ทำใหญ่มาก ตัดเชฟก่อน ไม่ตวกไม่มีมัดอีกอย่างหนึ่ง มาแกะกันเลย ร้อนอยู่นะคะ มีควันด้วยนะ เห็นควันไหม โอ้ เป็นสีชมพูน่ากินมาก ดูนี่ว่าเป็นยังไง วางบนนี้แล้วกันนะคะ ตัดดูให้ตรงกลางมัน เป็นยังไง สีน่ากิน เป็นสีชมพู มาชิมดูนี่ว่ารสชาติมันจะได้ไหม อร่อย เราไม่ต้องใส่กะทิแต่มันไม่มัน ไม่ต้องใส่ตู้เย็นอ่ะ2 วันยังอยู่ได้เลยเคยลองทำมาละ เพราะว่ามันไม่มีกะทิไงถ้าไม่มีกะทิมันก็อยู่ได้นาน ถ้ามีกะทิมันจะเยิ้มกะทิอ่ะเป็นน้ำๆหน่อย มันจะหมุดง่ายเสียง่ายอันนี้ไม่หมุดง่ายเสียง่าย สีชมพูอร่อย เพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูลองไปทำกันดูนะคะ ข้าวต้มกล้วยไม่ต้องใส่กะทิ มันจะหวานกล้วย หวานน้ำตาลนิดๆไม่ค่อยหวานมาก เพราะเราใส่กล้วยเยอะไง ในข้าวเราก็ใส่กล้วยไปด้วย มันก็เลยหวานกล้วย กินห่ออิ่มข้าวเลยน่ากินข้าว ห่อใหญ่มาก ถ้าทำขายของแบบนี้ขาดทุนเลยเนาะ ข้าวเหนียวแพงเลยตรงนี้ มันจะเหนียวนุ่ม หวานจากกล้วยมาก เพราะว่ากล้วยเราเอากล้วยแก่ ถ้ากล้วยไม่แก่มันจะไม่เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะถ้ากล้วยแก่เนี่ยเป็นสีชมพู ลองไปทำกินกันนะคะอร่อยจริงๆ ทำเองกินเองนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจให้นะคะบาย